คิดว่ากลายร่างแล้วข้าจะกลัวงั้นหรือ เจ้ามันก็แค่สัตว์ประหลาดงูก็ไม่ใช่อินทรีก็ไม่ใช่น่าสมเพชยิ่งนัก ยานักแค่ประสอน ด้วยอำนาจแห่งศักดิ์ศรีฤทธาพญาอินทรีเจ้าเวหาข้าขออัญเชิญบ่วงสกุณาจงมาสถิตเป็นวิทยาแข่งข้าริศัตรู
แก ไม่ได้นะนักดวง แก
แค่บ่วงสกุณาเพียงอย่างเดียว ข้าก็สยบครึ่งอินทรีครึ่งงูอย่างเจ้าได้ เข็มอักษร ข้าก็นึกว่าเจ้าจะแน่กว่านี้สิ นี่เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้มีพละกำลังมากมายขนาดนี้
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวไปมากกว่านี้ปล่อยเข็มซะ
ครึ่งอินทรีครึ่งงูอย่างเข็มอักษรข้ายังเอาชนะมาแล้ว แล้วทำไมข้าถึงต้องกลัวเจ้าด้วย
อย่าทำร้ายลูกสาวข้า
พ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ เราบาดเจ็บหนักขนาดนี้ถ้าสู้ต่อเราไม่รอดแน่เข้าเรากลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
อิทธิฤทธิพุทธนิมิตังเดชะเดชังขอเดชเดชะบันดาลกระแสแห่งอำนาจสัพพวิชาฤทธาแห่งการปราบพูดผีปีศาจโปรดบังเกิดและสถิตณธนูของข้าด้วยเถิด เข็ม เข็ม
เข็ม เป็นไงบ้าง
เข็มไม่เป็นไรค่ะ
ภูลังกาดินแดนแห่งเมืองลับแล บังบทแดนนี้คนซัวสิต้องแพ้ภัย คิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วสิได้สมปรารถนา
ดินแดนแห่งศีลแห่งธรรม เพื่อตอกย้ำให้คนเห็นว่า ผู้ใดคิดสัวในภูลังกา ผู้นั้นต้องโดนโทษทัน